หัวข้อ สี่จุดหกจุดสี่ นะคะ เป็นเรื่องของเส้นตั้งฉากและระนาบสัมผัสนะคะ ก็คือยังคงเกี่ยวเนื่องอยู่กับ gradient vector อยู่นะคะ หัวข้อนี้นะคะ ไอเดียที่สำคัญก็คือเราจะต้องรู้ตรงนี้นะคะ ก็คือ gradient ของ f เนี่ยนะคะ จะเป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับผิวโค้งตัวนี้ อ่า ผิวโค้ง f x y z เท่ากับ k นะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีผิวโค้ง f x y z เท่ากับ k เมื่อไหร่นะคะ จะได้ว่า gradient ของ f นั้นจะตั้งฉากกับผิวโค้งนี้เสมอ นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะได้แล้วว่าตัวเส้นที่ตั้งฉากกับผิวโค้งตัวนี้นะคะ จะมีจำนวนบอกทิศทางคือ fx fy แล้วก็ fz ที่จุด A B C ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหาสมการของเส้นที่ตั้งฉากกับผิวโค้งนี้ นะคะ เราก็สามารถที่จะเราจะหาได้ถูกไหมคะ ก็คือการที่เราจะหาเส้นตั้งฉากก็คือเส้นตรงถูกไหมคะ เส้นตรง เส้นตั้งฉากเนี่ยก็จะเป็นเส้นตรง ที่ ผ่านจุด พี ศูนย์ ของเราก็คือจุด A B C ถูกไหมคะ และ มี เวกเตอร์ ทิศทางเวกเตอร์ v ใช่ไหมคะ มีค่าเป็น fx ใช่ไหม fy fz ใช่ไหมคะ ที่จุด A B C นั่นเอง ถูกไหมคะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเราก็ใช้วิธีการเดิมเนาะของเราก็คือ พี ศูนย์ พี เท่ากับ ที วี ใช่ไหมเวลาหาสมการเส้นตรงนะคะ เพราะนั้นเอา พี ศูนย์ พี เท่ากับ ที วี นะคะ จัดรูปนะคะ เราจะได้ สมการนี้นั่นเองนะคะ เป็นสมการของ เส้นตรงที่เป็นเส้นที่ตั้งฉากกับผิวโค้งนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เรายังไม่เคยเรียนมาก่อน แต่เราใช้ความรู้เดิมนะคะ เข้ามาทำให้เราไม่ต้องจำว่านิยาม สี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย มันคือแบบนี้นะคะ เพราะนั้นเราจำแค่ตรงสีเขียวที่ครูบอกนะคะว่า gradient ของ f เป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับผิวโค้ง k ยืดมาอีกหน่อย อ่า ตัวนี้นะคะ สีเขียวตรงนี้คือไอเดียสำคัญนะคะ gradient ของ f เป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับผิวโค้ง f x y z เท่ากับ k นะคะ เราจึงได้ว่า เส้นที่ตั้งฉากกับผิวโค้งที่จุด A B C นั้นมีจำนวนบอกทิศทางเป็น fx fy fz นะคะ เราจึงสามารถที่จะได้สมการของ เส้นที่ตั้งฉากกับผิวโค้งเป็นสมการ สี่จุดสี่สาม นะคะ ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราต้องการหาสมการของระนาบสัมผัส ระนาบสัมผัสก็คือ อ่าเรามีผิวโค้งอยู่ใช่ไหมคะระนาบสัมผัสก็คือระนาบที่ ก็คือแผ่นใช่ไหมคะที่เราเอาไปแปะกับผิวโค้งตรงนั้นนะคะแล้วเราแล้วเราได้ว่าไอ้จุด จุดที่เราสัมผัสคือจุดที่เราต้องการเนี่ยนะคะ พอเราสัมผัสปุ๊บไอ้ตัวแผ่นระนาบแผ่นนั้นมีสมการเป็นอะไรนั่นเองนะคะ ก็คือเราใช้หลักการเดียวกันก็คือสมการของระนาบ สมการของระนาบ ก็คือ p ศูนย์ p n เท่ากับศูนย์ถูกไหมคะเราก็จะต้องมีจุด p ศูนย์กับมีเวกเตอร์ตั้งฉากถูกไหมคะตัวนี้เวกเตอร์ตั้งฉากก็คืออะไรคะ gradient ของ f ที่จุด a b c ถูกไหมแล้วก็ p ศูนย์ก็คือจุด a b c นะคะเราแทนในสมการนี้นะคะเราก็จะได้สมการของระนาบสัมผัสกันนะคะอ่าซึ่งก็คือ หน้าตาเป็นสมการ สี่จุดสี่สี่ ตัวนี้ นะคะก็คือจะเป็นสมการของระนาบสัมผัสนั่นเองนะคะทีนี้ ถ้าเกิดเรามี ตอนนี้นะคะเราจะต้องมี f ของ x y z เท่ากับ k ใช่ไหมคะ ถูกไหมเท่ากับค่าคงที่นะคะ ทีนี้ถ้าเรามีสมการแค่อยู่ในรูปของ z เท่ากับ fxy มันก็ทำนองเดียวกันเราก็จะสามารถจัดให้อยู่ในรูปของ fxy z เท่ากับ z ลบด้วย fxy เท่ากับศูนย์อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นสมการสองตัวแปรก็สามารถที่จะ สามารถที่จะหาสมการของเส้นตั้งฉากแล้วก็ระนาบสัมผัสได้ทำนองเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดมากมิติไปกว่านี้คือไม่ได้นะคะมันได้แค่ว่า f x y z มีค่าเท่ากับค่าคงที่เท่านั้น ตัวอย่าง สี่จุดสี่ห้า นะคะจงหาสมการของระนาบสัมผัสและสมการของเส้นสัมผัสที่จุดสองลบสอง หนึ่งลบสามของทรงรีอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราได้ว่า f x y z ของเราเท่ากับ x ยกกำลังสองส่วนสี่บวก y ยกกำลังสองบวก z ยกกำลังสองส่วนเก้าเท่ากับสามก็ตรงตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ถ้าเราจะหาสมการระนาบสัมผัสหรือเส้นสัมผัสสิ่งที่เราต้องหาคือ gradient ของ f นะคะก็คือ f x f y f z นั่นเอง ก็คืออนุพันธ์ของ f เทียบ x เทียบ y แล้วก็เทียบ z นะคะ อ่า diff f เทียบ x ก็คือแค่ก้อนแรกก็จะได้ สอง x ส่วนสี่เนาะครูตัดเลยนะคะก็จะได้ x ส่วนสอง ก้อนที่สอง diff f เทียบ y ก็จะได้ สอง y ก้อนสุดท้าย diff z เทียบ อ่า diff f เทียบ z ก็จะได้ สอง z ส่วนเก้า นะคะ อ่ะ ทีนี้เราต้องการ gradient ของ f ที่จุดลบสอง หนึ่ง ลบสามนะคะ อ่าเราเจอ x ตรงไหนแทนด้วยลบสอง เจอ y ตรงไหนแทนด้วยหนึ่งนะคะ เจอ z ตรงไหนแทนด้วยลบสาม อ่ะแทนลงไปนะคะ ก็จะได้ลบหนึ่ง สอง ตัวก้อนสุดท้ายก็จะกลายเป็น ลบสามตัดกับเก้านะคะ ก็เหลือสาม ก็จะเหลือลบ สองส่วนสามนะคะอ่ะ gradient ของ f ก็คือสองลบสองส่วนสามนะคะอ่ะทีนี้เราต้องการหาสมการระนาบสัมผัสก่อน สมการ ระนาบสัมผัส ก็คือ p ศูนย์ p ใช่ไหมคะ เท่ากับ เอ่อ dot เนาะ dot n dot n เท่ากับศูนย์เนาะ เราได้ p ศูนย์ของเราคือจุด ลบสอง หนึ่งลบสามนะคะ แล้วก็เวกเตอร์ n ของเราคือ gradient ของ f ที่จุดลบสอง หนึ่งลบสามนะคะ สังเกตว่าครูจะไม่ใช้สูตร สี่จุดสี่สาม กับ สี่จุดสี่สี่ เมื่อกี้นะคะ ครูจะ เพราะว่าเราเราต้องมานั่งจำมันเสียเวลานะคะ เราใช้ความรู้เดิมเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเปิดหนังสือก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่แล้วเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ เราก็จับมา dot กัน ก็จะเป็น x ลบ x ศูนย์เนาะ ก็เป็น x บวกสอง y ลบหนึ่ง แล้วก็ z บวกสามนะคะ dot กับ หนึ่ง สอง ลบสอง ส่วนสามนะคะ เท่ากับศูนย์ อ่ะ ก็คูณเข้าไปแล้วก็จัดรูปนะคะ ก็จะกลายเป็น x บวกสอง บวกสอง คูณกับ y ลบหนึ่งนะคะ บวกก็ต้องเป็นลบเนาะ ลบสอง ส่วนสาม คูณกับ z บวกสาม เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ครูก็ เราก็จะจัดนิดนึง จัดรูปนิดนึง ก็จะเป็น x บวกสอง บวกสอง y ลบสอง ลบสอง z ส่วนสาม บวกสอง เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะกลายเป็น x บวกสอง y ลบสอง z ส่วนสาม บวกสอง เท่ากับศูนย์ นะคะ อันนี้คือ สมการของระนาบสัมผัสเนาะ อ่ะ ต่อไปครูขอขีดไว้ก่อน ต่อไป สมการเส้นตั้งฉาก ก็คือ พี ศูนย์ พี เท่ากับ ที วี เขาไม่ได้บอกว่าเส้นตั้งฉากนั้นเอาเป็นแบบสมการอิงตัวแปรเสริมหรือ สมการสมมาตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาตอบรูปแบบไหนก็ได้เนาะ อ่า พี ศูนย์ เหมือนกันเนาะ เวกเตอร์ v ของเราก็คือ gradient ของ f ที่จุดลบสอง หนึ่งลบสามนั่นเองนะคะอ่าแทนลงไป x บวกสอง y ลบหนึ่ง z บวกสาม อันนี้ครูเอามาจากเมื่อกี้นะคะ เท่ากับ ที วี นะคะ v ของเราก็คือ หนึ่ง สอง ลบสอง ส่วนสาม อ่ะสมการแรกก็จะเป็น x เท่ากับลบสอง บวก t นะคะ y เท่ากับหนึ่งบวกสอง t แล้วก็ z เท่ากับลบสามลบสองส่วนสาม t นะคะอ่าอันนี้คือสมการเส้นตั้งฉากนะคะ อืม โอเคนะคะ